ใจเพชรในสมัยนั้น
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วประธานแขกที่มีเกียรติผู้ชมผู้เสียที่เคารพผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวมาเบิ้งเฮือเพศหญิงสาวหาหาสามสิบสิบผายห้อมห้องชนะเลิศว่าแม่นไผจะไปสิงอันดับที่สามกับสินไซนาวาแม่นไผจะไปสิงชนะเลิศกับเพชรสายแววที่รอท่าก่อนหน้านี้แล้วในน้ำเจ้าพ่อสิงห์ดำบ้านน้ำเงียบอยู่เบื้องฟังลงน้ำที่หนึ่งไล่อัดไล่เบียดไล่เช็ดไล่สีกับเทพนาทีเทพนาทีพี่น้องบ้านน้ำป่าอยู่เบื้องหวังอยู่เบื้องวังก็คือลงน้ำที่สองลงน้ำทุกสีฟ้าเทพนาทีจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่าสิงห์ดำนั้นไล่ เปลี่ยนไล่เสร็จไล่สีบอกว่าตามจะทันหรือบ่ทัน
มาแล้วมาแล้วศึกสาวเมืองปากซันกับสาวเมืองบริคันสูสีสูสีกันมาเบิ่งมาสวงประชันกันในมือนี้บ่จะเป็นสาวเมืองปากซันเข้าไปสิงหรือบ่หรือว่าจะเป็นทางเมืองบริคันเข้าไปสิงได้ในนามเทพนาทีอยู่รองน้ำวังอยู่รองน้ำวังตอนนี้ดึงยาวๆสาวลึกๆพายดีๆพายงามๆส่วนว่าสิงห์ดำสิงห์ดำเคยเป็นแชมป์มาแล้วที่สนามออกพรรษาในหลายปีก่อนแต่ว่ามาเบิ่งตอนนี้เบิ่งกันดีๆเบิ่งตามสายตาสิงห์ดำนำหน้าพาทางมาแล้วเว้ย
เอาละวะเทพนาทีเทพนาทีก็ถือว่าเป็นเฮือใหม่เฮือใหม่ในปีนี้ในนามบ้านน้ำป่าอยู่เบื้องวังกำลังกำลังแหงกำลังจะแซงกับเฮือสิงห์ดำสีดำก็ถือว่าในเฮืออดีตแซมอดีตแซมอยู่ในเบื้องฟังพบกับเทพนาทีอยู่เบื้องวังมาเบื้องว่าลำใดจะเข้าไปซิงเอาที่หนึ่งลำใดจะเข้าไปซิงเอาที่สามปัจจุบันนี้ตามสายตาบอกว่าเทพนาทีจะตีแหงแซงหน้าแล้วเว้ย
โอ้ยมันแล้วครับเอ้ยมาบอกว่าแม่นไผ่จะได้เป็นสิงห์ที่หนึ่งมาบอกว่าสิงห์ดำไล่ปีไล่ยี่ตอนนี้เทพนาทีเริ่มรับน้ำหนาเล็กน้อยหาปันกลางในน้ำเทพนาทีแล้วน้ำที่สองจะหนีได้ตลอดปลอดภัยส่วนว่าสิงห์ดำจะแสงได้บ่สิงห์ดำจะแสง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 เข้าเส้นชัย ขอเสียงตบมือดังๆเป็นเกียรติให้เหือเพชรยิงด้วย
เจ้า นะ
รอผลจากคณะกรรมการอย่างเป็นทางการอีก สองร้อยหกสิบห้าหอบให้คณะกรรมการเบิ่งและผู้ชมอยู่ทางบ้านได้เบิ่ง ตอนที่เข้าเส้นใสว่าแม่นไผ่สิงห์ดำจะทันหรือบ่ทัน สิงห์ดำจะทันหรือบ่ทัน เฮียมอย ผลการตัดสินข้อใจน้ำดื่มกาวหัวเสือ ผู้ชนะได้แก่เทพนาที
เจ้าเทพนาที